ตอนที่ 61 ดวงจิตดับสูญดวงจิตของเงยจือถงถูกขังอยู่ในมุมแคบๆเหมือนแมลงวันถูกเด็ดปีกที่วิ่งชนไปทั่ว ทุกครั้งที่เขาคิดจะบินไปข้างนอกก็จะถูกของเหลวสีดำบังคับให้กลับมาเมื่อถึงครึ่งทาง จากนั้นด้านหลังจะปรากฏแสงเย็นเยือกคอยตามเอาชีวิตตัดเอากลุ่มแสงออกไป ตลอดเวลาทำให้ดวงแสงของลูกแก้วสีเขียวอ่อนแรงลงทุกขณะ ในใจเขารู้สึกหมดหวังการไล่ล่าจากกระบี่ของอีกฝ่ายแม้ว่าจะทำให้จิตของเขา อ่อนแอลงไม่น้อยแต่เขากลับไม่ได้สนใจแต่สิ่งที่เขาเป็นกังวลคือของเหลวสีดำที่กัด กินเข้ามาเรื่อยๆนั่นต่างหากตั้งแต่ที่เขาถูกของเหลวนั่นเข้าเขาก็รู้สึกว่าดวงจิตเริ่มไร้กำลังและยังถูกบั่นทอนพลังยุทธที่เหลืออยู่ที่ร้ายแรงกว่านั้นคือมันสกัดกั้นการใช้พลังของเงยจือถงทำให้ใช้วิชาไม่ได้ผลอยู่หลายครั้งราวกับถูกขังเอาไว้ เหตุใดเจ้าต้องการสังหารข้ากันแน่เหตุใดเมื่อเผชิญหน้ากับการลงมืออันเย็นชาของฮานลี่เสียงแหบแห้งของเงยจือถงก็ดัง ออกมาจากแสงอย่างต่อเนื่องน้ำเสียงเต็มไปด้วยความไม่พอใจทว่าฮานลี่กลับไม่ โต้แย้งและสะบัดกระบี่ในมือเร็วขึ้นแทนคำตอบหลังจากนั้นไม่นานน้ำเสียงของเงยจือถงก็ค่อยๆเบาลงและเบาลงเรื่อยๆจนใน ที่สุดเหลือแค่เพียงเสียงครวญครางเบาๆจากนั้นก็ไม่มีการเคลื่อนไหวใด ฮานลี่ไม่ได้หยุดลงมือในทันทีแต่ยังคงตัดดวงจิตอ่อนแอขนาดเท่าแสงเทียนที่ กองอยู่บนพื้นอีก10 กว่าครั้งเมื่อดูท่าว่าไม่สามารถทำลายแสงสีเขียวที่เหลืออยู่ได้อีก เขาถึงได้เก็บกระบี่กลับไปไว้บนเข็มขัดตามเดิม เวลานี้ฮานลี่ถึงเอ่ยขึ้นอย่างเย็นชาว่าข้าไม่เคยคิดจะร่วมมือกับคนที่นำผู้บังเกิดเกล้ามาสาบานยิ่งไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่ ให้ข้าเจริญรอยตามท่านหมอม่อโดยเชื่อคำสัญญาของคนต่ำช้าเช่นเจ้าฮานลี่ใช้สายตาเย็นชามองไปยังแสงจิตสุดท้ายของเงยจือถงและหันหลังกลับ อย่างไม่ลังเลเขาเดินมาถึงหน้าประตูถ้ำและผลักประตูที่หนาและหนักออก เมื่อประตูหินเปิดออกแสงอาทิตย์สว่างจ้าจากด้านนอกส่องเข้ามามันส่องไปถึง จิตที่เหลืออยู่ทันใดนั้นก็ตามมาด้วยเสียงฟู่แสงสีเขียวอ่อนแรงมอดดับลง กลายเป็นควันสีเขียวลอยหายไปในอากาศนั่นหมายความว่าร่องรอยสุดท้ายที่ไอจือถงเหลือไว้ในโลกมนุษย์ถูกฮานลี่ทำลาย ไปจนหมดสิ้นและจะไม่มีใครค้นหาคนผู้นี้อีก ฮานลี่รู้เรื่องที่ดวงจิตแพ้แสงสว่างเพราะการกระทำของท่านหมอม่อเมื่อเข้าห้อง ก็ดับไฟลงหลายดวงเตือนสติเขาไว้ไม่เช่นนั้นเขาคงไม่ยอมรามือจากความยุ่งยาก สุดท้ายที่ทำให้ฮานลี่อกสั่นขวัญแขวนและกำจัดได้อย่างยากเย็นนี้ แต่ว่าที่ฮานลี่กำจัดจิตของอีกฝ่ายได้อย่างง่ายดายนั่นเพราะกระบอกยาสัตตพิษ ที่เขาได้เตรียมไว้ก่อนหน้ากระบอกยาพิษนี้ปรุงขึ้นจากยาเบญจพิษที่ถูกท่านหมอม่อยึดไปครั้งก่อนโดยใส่ ดอกเห็ดดินเพิ่มเข้าไปยาพิษชนิดนี้ไม่เพียงแต่ออกฤทธิ์รุนแรงต่อคนธรรมดาแต่ ยังเป็นนอตัวขัดขวางจิตของผู้ฝึกฝนด้วยด้วยเหตุนี้จึงทำให้ออยจือถงไม่สามารถใช้พลัง ยุทธได้จนทำให้จิตถูกทำลายอย่างง่ายดายและที่ฮานลี่ใช้ยาสัตตพิษศาสตร์ไปยังดวงจิตของอีกฝ่ายก็เพราะผลจากเรื่องเล่าใน ตำนานต่างๆเหล่านั้นภูตผีปีศาจดูเหมือนว่าจะกลัวเลือดไก่เลือดสุนัขทมิฬฮานลี่ ฉุกคิดขึ้นอย่างฉับไวจึงปฏิบัติต่อจิตของเงยจือถงราวกับเป็นปีศาจ เรื่องบังเอิญที่ประจวบเหมาะเช่นนี้ไม่รู้ว่าออยจือถงในปรโลกรู้เข้าจะโกรธจน สำลักโลหิตตายอีกครั้งหรือไม่แน่นอนว่าฮานลี่ไม่ค่อยแน่ใจเรื่องบังเอิญทั้งหมดเขารู้เพียงว่าถึงแม้ยาพิษจะไม่ เป็นผลแต่หลังจากที่เขาเปิดประตูถ้ำจิตของอีกฝ่ายก็จะถูกทำลายอย่างไม่ต้องสงสัยใต้การวางแผนที่รอบคอบเช่นนี้เขาลงมืออย่างเหี้ยมโหดและไร้ความปราณีแค่ กับออยจือถงในที่สุดตอนนี้เขาก็หลุดพ้นเสียทีไม่ต้องใช้ชีวิตอยู่โดยถูกคนเอามีดมาจ่อไว้ที่คอ และต้องเตรียมตัวตายอยู่ตลอดเวลาอีกต่อไป ฮานลี่ที่ค่อยๆเดินกลับไปกลางถ้ำเขายืนอยู่ตรงนั้นเงียบๆชั่วครู่และทันใดนั้น เขาก็กระโดดโลดเต้นสูงจากพื้น3 นิ้วปากก็ร้องตะโกนขึ้นเสียงดังปลดปล่อยความ ดีใจที่มีออกมาสุดชีวิตเวลานี้เขาถึงได้กลับไปเป็นตัวเองเต็มที่คนที่มีนิสัยของ เด็กผู้ชายที่อายุเพียง16 ปีในที่สุดข้าก็เป็นอิสระในที่สุดข้าก็เป็นอิสระข้าหยุดชะงักเล็กน้อยเสียงของฮานลี่เหมือนถูกดาบตัดออกเสียอย่างนั้น จู่ๆก็หยุดโห่ร้องเงาของคนร่างใหญ่ที่เดินไปมาอยู่ไม่ไกลจากประตูที่สะท้อนเข้าสู่ม่านตาของเขา ก็คือชายร่างใหญ่นามว่าธาตุเหล็กคนนั้น จู่ๆท่าทางของฮานลี่เปลี่ยนเป็นไม่น่ามองทันทีที่เห็นเงานั้นเขาเหมือนจะรู้สึก ถึงความเจ็บปวดบนหัวไหล่คิดไม่ถึงเลยว่าเขาจะทำผิดพลาดครั้งใหญ่ลืมนึกถึงการมี อยู่ของคนคนนี้อีกครั้งลืมที่จะถามความเป็นมาและจุดอ่อนของชายร่างใหญ่จากดวง จิตของเงยจือถงทว่าสิ่งที่ทำให้ฮานลี่สงบนิ่งคือชายร่างใหญ่นั้นดูเหมือนไม่สนใจเรื่องราวที่ เกิดขึ้นในถ้ำเลยสักนิดทำเพียงเดินไปมาอยู่นอกถ้ำตามคำสั่งก่อนที่ท่านหมอม่อจะ ตายอย่างเคร่งครัดไม่มองมายังประตูถ้ำที่เปิดอยู่แม้แต่แอวบเดียว ฮานลี่ขมวดคิ้วในใจรู้สึกว่าเรื่องนี้จัดการได้ยากเห็นได้ชัดว่าชายร่างใหญ่นี้ ค่อนข้างโง่เขลารู้เพียงแต่รับคำสั่งแต่สำหรับฮานลี่แล้วคนประเภทนี้รับมือได้ยากที่สุดเพราะไม่สามารถใช้คำพูด เกลี้ยกล่อมให้อีกฝ่ายไม่ให้ก้าวก่ายหรือจับมือสมานฉันท์ได้หากต้องต่อสู้ฮานลี่ก็ ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของอีกฝ่ายสิ่งเดียวที่จะพอทำร้ายชายร่างใหญ่นี้ได้ก็คือยาพิษที่ว่างเปล่า กระบอกนั้นฮานลี่เดินวนไปมาในถ้ำอยู่หลายรอบคิดหาวิธีเอาชนะอีกฝ่ายสุดกำลังแต่ ในตอนนี้สมองของเขาสับสนจนคิดอะไรไม่ออก และแล้วสายตาของฮานลี่ก็หันไปเห็นร่างไร้วิญญาณของท่านหมอม่อ เขาฉุกคิดขึ้นมาได้ทันที บางทีอาจจะหาวิธีเอาชนะชายร่างใหญ่จากกลางนั้นก็เป็นได้ ฮานลี่อดที่จะคิดไม่ได้ เขาหันกลับไปมองด้านนอกถ้ำชายร่างใหญ่ยังคนเดินวนอยู่อย่างไม่เหน็ดเหนื่อย ไม่มีทีท่าว่าจะเข้าใกล้ที่นี่ เห็นเช่นนั้นฮานลี่จึงวางใจและเดินตรงไปยังร่างของท่านหมอม่อที่ห่างไปไม่กี่ ก้าวจากนั้นก็ยื่นมือทั้งสองออกไปอย่างไม่รังเกียจและเริ่มคลำหาอย่างละเอียดตอนที่ 62 การแลกเปลี่ยน ฮานลี่ค้นเจอของชิ้นหนึ่งมีรูปร่างประหลาดทั้งคุ้นเคยและแปลกตาเขานำมัน ออกมาวางไว้ด้านข้างแยกเป็นสองกองเขาค่อยๆร้องอุทานอย่างตื่นตะลึงเมื่อเห็นว่าในร่างของท่านหมอม่อมีของ มากมายอยู่ไม่น้อยในนั้นมีของที่ดูก็รู้ว่านำใช้เพื่อสังหารอยู่พอสมควร ลูกศรยางน่องหนึ่งดอกถุงทรายพิษที่แช่ด้วยพิษงูหนึ่งห่ออาวุธลับคมกริบ10 กว่าอันจุดจุดจุดยิ่งเจอของมากขึ้นฮานลี่ยิ่งหายใจเร็วขึ้นเขายิ่งค้นหาละเอียดเท่าไรก็ยิ่งรู้สึกตก ตะลึงเท่านั้นเวลานี้เขาถึงได้เข้าใจตอนที่ประมือกับท่านหมอม่อเขาโชคดีแค่ไหนถ้าไม่ใช่ว่า อีกฝ่ายต้องการจะจับเป็นเขาเกรงว่าเขาคงสิ้นชีพไปนานแล้ว ฮานลี่ซับเหงื่อที่ไหลบนหน้าพร้อมหัวเราะเยาะตัวเองคอนมีชีวิตกลับตกใจกลัว ของของคนตายไปเสียได้ในที่สุดฮานลี่ก็ค้นจนหมดแอร์แล้วก็เริ่มนำกองสิ่งของที่น่าสงสัยมาดู สิ่งที่อยู่ในขวดเล็กนี้มีกลิ่นเหม็นดูท่าว่าจะเป็นยาถอนพิษน่าจะไม่เกี่ยว อาวุธแปลกๆนี้ดูคล้ายล้อรถขนาดเล็กแม้ว่าจะไม่รู้ว่ามีไว้ทำอะไรแต่ดูไม่ น่าจะเกี่ยวข้องกับชายร่างใหญ่เช่นนั้นวางไว้ข้างๆก่อน ส่วนถุงหอมใบนี้ฮานลี่เขย่าถุงนั้นไปมาขณะเดียวกันก็พึมพำกับตัวเองอย่างดีใจเวลานี้ในมือของ เขากำลังถือถุงหอมธรรมดาที่ปะกอด้วยดอกไม้สีขาวโดยทั่วไปถุงหอมธรรมดาไม่น่าจะดึงดูดใครให้สงสัยได้แต่ฮานลี่กลับรู้สึกว่าของ ธรรมดาเช่นนี้อยู่ในร่างกายของคนทั่วไปนั่นก็สมควรแต่กลับมาอยู่บนร่างคน โหดเหี้ยมอย่างท่านหมอม่อนั่นมันไม่ปกติฮานลี่ลองใช้มือหนึ่งประเมินน้ำหนักรู้สึกว่ามันเบาน่าจะไม่ได้ใส่ของที่หนักอะไร จากนั้นก็บีบเล็กน้อยเหมือนสัมผัสได้ถึงกระดาษดูเหมือนว่าจะซ่อนสิ่งที่เหมือน หน้ากระดาษไว้ด้านในฮานลี่ดูกระตือรือร้นเขาเปิดถุงหอมออกก็พบกระดาษ 2-3 แผ่นอย่างที่คิดไว้ เขากวาดตามองพบว่าคือลายมือของท่านหมอม่อก็เริ่มเข้าใจขึ้นเล็กน้อยเมื่อได้ดู อย่างละเอียดฮานลี่ก็ต้องตกตะลึงมันคือจดหมายสั่งเสียที่ท่านหมอม่อมอบให้แก่เขา ฮานลี่เริ่มกลัดกลุ้มและยิ่งรู้สึกแปลกใจเขาหยิบจดหมายขึ้นมาอ่านอย่าง ละเอียดอีกครั้งหลังจากที่อ่านจบฮานลี่ก็แหงนหน้ามองขึ้นไปพร้อมถอนหายใจยาวด้วยความ กลัดกลุ้มจากนั้นก็ขมวดคิ้วเข้มเหมือนมีความในใจ เขาใช้มือไขว้หลังเหมือนท่าทางของคนแก่และเริ่มเดินไปอย่างเลื่อนลอยทุกๆ2 ก้าวเขาจะหยุดเดินและคิดอะไรบางอย่างจากนั้นก็ดินออีก2 3 ก้าวแอแล้วก็ หยุดใช้ความคิดอีกขณะที่ไม่ทันรู้ตัวฮันลี่ก็ทำตัวเหมือนลาเตี้ยลากโม่ในโรงโม่เขาแบกร่างของ ท่านหมอม่อขึ้นเดินวนไปรอบๆไม่หยุดใบหน้าปรับเปลี่ยนไปมาเดี๋ยวก็แดงเดี๋ยวก็ ขาวเห็นได้ชัดว่าในใจกำลังปั่นป่วนยากที่จะควบคุม ท่าทางไม่สงบเช่นนี้คาดไม่ถึงเลยว่าจะเกิดขึ้นกับฮันลี่ถ้าลี่เฟยอวี่รู้เข้าแล้วก็เกรงว่า จะหัวเราะออกมาเสียงดังทันทีที่ฮันลี่เปลี่ยนไปเช่นนี้นั่นเป็นเพราะข่าวที่เลวร้ายมากและการตัดสินใจที่ ลำบากในจดหมายนั้นยาถอนพิษยาปรสิตซาศพเม็ดนั้นมีพิษปนอยู่จริงๆทั้งยัง เป็นพิษที่รุนแรงพบได้น้อยตามที่เขียนในจดหมายพิษนี้จะต้องใช้หยกสุริยันอุ่นถึงจะถอนพิษได้ไม่มี หนทางอื่นแม้ว่าจะเป็นยาวิเศษในตำนานกี่ชนิดก็ไม่สามารถถอนพิษนี้ได้ ดังนั้นในจดหมาย2-3หน้านี้ท่านหมอม่อได้บอกกับฮันลี่อย่างชัดเจน จดหมายฉบับนี้และพิษที่ใช้ก่อนหน้านี้คือแผนที่แย่ที่สุดที่เขาเคยวางมาถ้าเขายึดร่าง ไม่สำเร็จหรือมีอะไรเกิดขึ้นคนที่มีโอกาสรอดที่สุดก็คือฮันลี่เพื่อจัดการปัญหา หลังจากที่เขาตายเขาจึงตัดสินใจทำการแลกเปลี่ยนง่ายๆกับฮันลี่ในจดหมายให้ทั้ง สองฝ่ายยินดีทั้งคู่ไม่เพียงแต่ช่วยขจัดความกังวลที่มียังทำให้ฮันลี่ร่ำรวยและข้อดี อื่นๆที่กล่าวไม่หมดส่วนเรื่องที่ไอจือถงจะมีชีวิตรอดถึงสุดท้ายหรือไม่นั้นท่านหมอม่อเหมือนว่าจะไม่ได้ คิดถึงในจดหมายเขาใช้น้ำเสียงที่ดูถูกเอ่ยถึงเขาคิดว่าคนนี้ไม่เพียงแต่ไร้ความรู้สึก ทั้งยังรักตัวกลัวตายมีเพียงแค่ความฉลาดเล็กน้อยถึงแม้ว่าจะเป็นถึงผู้ฝึกยุทธแต่ก็ ไม่ได้โดดเด่นอะไรคนที่หัวเราะคนสุดท้ายต้องไม่ใช่เขาคนนี้แน่ เมื่อฮันลี่อ่านมาถึงตรงนี้ในใจก็ฝืนยิ้มเล็กน้อยท่านหมอม่อวางแผนได้รอบคอบ ขนาดนี้แต่คงคิดไม่ถึงว่าท้ายที่สุดเขาได้ตกเข้าสู่หลุมพรางของคนธรรมดาที่เขาดูถูก ถ้าไม่ใช่เพราะเขาแอบซ่อนความคืบหน้าของพลังวสันต์ไร้สิ้นสุดไว้คงมีโอกาสที่จะ ตายไปพร้อมกับท่านหมอม่อสูงมากและทำให้ไอจือถงได้ประโยชน์ไปเปล่าๆแน่นอน ว่ามันเกี่ยวข้องกับการที่ท่านหมอม่อลุ่มหลงในความฝันสู่การเป็นเซียนจนขาดสติดู เหมือนไม่ว่าจะเป็นผู้ฝึกกอยุทธประเภทไหนก็ประมาทไม่ได้เลยสักคนในจดหมายท่านหมอม่อได้พูดถึงการแลกเปลี่ยนง่ายๆเขาขอร้องให้ฮันลี่ กลับไปที่บ้านเขาสักครั้งภายใน 1-2 ปีนี้ข้อแรกเพราะพิษในตัวเขาจะกำเริบขึ้น หลังจาก2 ปีข้อ2ครอบครัวเขามีภรรยาลูกสาวและกิจการที่ไม่เล็กเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าก่อนที่ท่านหมอม่อจะจากมาได้ใช้หมอกหนาทึบมาบดบังจากสายตาผู้คนแต่ เท่าหากไม่ได้กลับไปเป็นเวลานานเกรงว่าลูกสมุนที่เลี้ยงไม่เชื่องและศัตรูจะสงสัยจน ทำร้ายคนในครอบครัวเขาดังนั้นฮานลี่จำเป็นต้องกลับไปให้ทันก่อนที่จะเกิดเหตุร้ายเพื่อไปปกป้องภรรยาและ ลูกสาวให้พวกเขาอยู่ในที่เหมาะสมให้พวกเขาหลุดออกจากการเข่นฆ่าในยุทธภพ และมีชีวิตอยู่อย่างคนธรรมดากินอยู่อุดมสมบูรณ์ได้จะดีที่สุด และเพื่อเป็นการชดเชยที่เคยคิดทำร้ายฮานลี่และตอบแทนที่ฮานลี่ไม่คิดแก้แค้น เขายอมมอบลูกสาวให้เป็นภรรยาแก่ฮานลี่ทรัพย์สินเดิมของฝ่ายหญิงคือครึ่งหนึ่งของ ทรัพย์สินทั้งหมดและหยกสุริยันอุ่นเม็ดนั้นก่อนที่ท่านหมอม่อจะจากมาได้นำหยกมอบให้แก่ภรรยาคนแรกไว้สั่งไว้ว่าใช้เป็น ทรัพย์สินแต่งงานของลูกสาวดังนั้นเพื่อคิดถึงชีวิตของเขาไม่อยากแต่งก็คงต้องแต่ง แน่นอนว่าเขายังบอกอย่างชัดเจนว่าศัตรูและอริของเขานั้นแข็งแกร่งมาก ลูกสมุนบางส่วนก็ควบคุมยากด้วยพลังของฮานลี่ในตอนนี้เกรงว่าจะรับมือไม่ไหว ดังนั้นเขาจึงได้เตรียมฐานะปลอมไว้ให้ฮานลี่สองฐานะในช่องลับที่ห้องพักรวมทั้งทิ้ง หลักฐานและจดหมายยืนยันที่เขียนไว้ด้วยลายมือเขาเอาไว้ให้ฮานลี่เลือกฐานะที่ เหมาะสมในขณะเดียวกันเขายังเขียนรายชื่อคนที่เขาเชื่อใจคนที่น่าสงสัยและอริศัตรูไว้ใน จดหมายรวมถึงเรื่องต่างๆที่ต้องระวังสุดท้ายเพื่อยืนยันถึงความจริงใจที่เขาทิ้งจดหมายนี้ไว้ใบสุดท้ายเขาได้เขียนวิธี เรียกใช้และควบคุมธาตุเหล็กร่างใหญ่และปักษาปีกเมฆเอาไว้ให้ สิ่งที่ทำให้ฮานลี่รู้สึกแปลกใจคืออีกฝ่ายบอกออกมาลับๆว่าธาตุเหล็กคือร่างที่ไร้ วิญญาณเป็นเพียงแค่ซากศพเดินได้จิตที่แท้จริงของเขาได้ไปเกิดใหม่นานแล้วถ้าได้ เห็นแล้วอย่าเสียใจสิ่งนี้ทำให้ฮานลี่จับต้นชนปลายไม่ถูก็หรือว่าเขาดูเหมือนคนที่ หลากหลายอารมณ์อย่างนั้นหรือแต่ถึงแม้ว่าจะตัดเรื่องที่ถูกพิษทิ้งไปเมื่อเผชิญหน้ากับทรัพย์สมบัติก้อนใหญ่ถ้า บอกว่าฮานลี่ไม่หวั่นไหวนั่นก็ดูโกหกเกินไปเขาที่อ่อนไหวต่อเรื่องเงินทองมาโดย ตลอดสนใจกับการแลกเปลี่ยนที่ท่านหมอม่อเสนอให้ก่อนตายจริงๆส่วนเรื่องที่จะให้สู่ขอลูกสาวเป็นภรรยาสิ่งนี้ก็ทำให้ฮานลี่ที่ย่างเข้าสู่วัยรุ่นรู้สึกแปลกๆแค่ได้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของท่านหมอม่อก็รู้ว่าลูกสาวจะต้องน่าเกลียดไม่แพ้กัน ทว่าอันตรายที่ต้องเผชิญก็ดูจะไม่น้อยเอาเสียเลยแค่ไม่ระวังก็สามารถเอาชีวิต ตัวเองไปเกี่ยวพันด้วยศัตรูที่สามารถเป็นคู่ต่อสู้ของท่านหมอม่อได้รับมือได้ง่ายๆ เสียที่ไหนกันท่านหมอม่อที่จัดการเรื่องทุกอย่างหลังจากตายอย่างไม่มีช่องโหว่โดยใช้ชีวิต หญิงงามและเงินทองโยงเข้าด้วยกันโดยนำฮานลี่และความปลอดภัยของภรรยากับ บุตรสาวมัดเข้าด้วยกันอย่างแยกจากกันไม่ได้ดูเหมือนนะว่าฮานลี่จะต้องฝืนกลืนยา พิษที่หุ้มด้วยน้ำผึ้งเม็ดนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เสียแล้วตอนที่63ใบหน้าที่แท้จริง หลังจากที่ฮานลี่เดินวนอยู่หลายรอบในที่สุดเขาก็หยุดฝีเท้าลง ควรทำตามข้อแลกเปลี่ยนนี้หรือว่ารอจนกว่าจะถอนพิษไม่ได้ค่อยตัดสินใจแล้วกัน สุดท้ายเขาทำได้เพียงคิดเช่นนี้อย่างจนใจ จากนั้นเขาก็มองไปยังชายร่างใหญ่ด้านนอกแล้วคิดถึงคำพูดแปลกๆท้าย จดหมายในใจเกิดความอยากรู้เขาเตรียมพร้อมที่จะลองใช้วิธีควบคุมชายร่างใหญ่นี้ ฮานลี่ก้มตัวลงหยิบระฆังเล็กๆที่ทำจากทองเหลืองขึ้นมาจากกองสิ่งของระฆังนี้ ขนาดไม่ใหญ่ใช้ฝ่ามือหนึ่งถือขึ้นมาได้พอดีเพียงแต่ทำขึ้นอย่างประณีตสัดส่วนเข้า กันอย่างเหมาะเจาะแค่ดูก็รู้เลยว่าทำจากช่างฝีมือดีสิ่งเดียวที่แตกต่างจากระฆัง ทั่วไปคือผนังระฆังงอปรากฏรอยเลือดจางๆติดอยู่ดูสะดุดตาอย่างเห็นได้ชัด ฮานลี่เพ่งมองไปยังของวิเศษที่เรียกว่าระฆังดึงวิญญาณอย่างละเอียดเขาดู ความร้ายกาจของมันไม่ออกเลยจริงๆตามที่เขียนในจดหมายของสิ่งนี้สามารถ ควบคุมตัวประหลาดที่น่ากลัวอย่างชายร่างใหญ่นี้ได้ช่างน่ามหัศจรรย์ใจเสียจริง มือซ้ายของฮานลี่ถือระฆังไว้ส่วนมือขวาก็คว้ากริชขึ้นมาเล่มหนึ่งแล้วเดินออก จากถ้ำอย่างระวังตัวเขาเข้าไปใกล้ชายร่างใหญ่นั้นอย่างระมัดระวัง เมื่อเข้าไปจนห่างจากชายร่างใหญ่ประมาณไม่กี่เมตรฮานลี่ก็หยุดฝีเท้าลงเขาไม่ ต้องการจะเข้าใกล้มากกว่านี้เพื่อให้ตัวเองรับมือได้ทัน เวลานี้แผ่นหลังของชายร่างใหญ่ยืนตรงอยู่ตรงหน้าของฮานลี่ กริ๊งเสียงดังก้องมากจากระฆังตอนนี้ฮานลี่ได้ใช้กริชตีเข้าไปที่ระฆัง ทองเหลืองจนส่งเสียงดังออกมาฮานลี่ขมวดคิ้วเสียงนี้เหมือนจะไม่แตกต่างกับเสียงระฆังทั่วไปแค่นี้ก็ควบคุม ชายร่างใหญ่ได้ในใจของเขาสั่นไหวเล็กน้อยเขาค่อยๆย่อตัวต่ำลงเตรียมตัวหากมีอะไรไม่ชอบ มาพากลก็จะรีบหนีเข้าไปในถ้ำเมื่อได้ยินเสียงระฆังไหล่ของชายร่างใหญ่ก็ขยับเล็กน้อยเหมือนจะตอบสนอง กลับมาฮานลี่ก็รู้สึกดีใจจึงรีบหยิบขึ้นมาเคาะต่ออีกหลายครั้ง กอริงอกริงเสียงระฆังดังขึ้นอย่างต่อเนื่องและร่างกายของชายร่างใหญ่ก็เอน เอียงไปมาตามไปด้วยท้ายสุดฝีเท้าของเขาก็ดูจะหนักขึ้นร่างกายก็พยุงไว้ไม่ไหวอีก ต่อไปในที่สุดก็ล้มลงไปกองอยู่บนพื้นไม่รับรู้อะไรอีก ร่างอันใหญ่โตของชายร่างใหญ่ที่สัมผัสเข้ากับพื้นที่แห้งแล้งทำให้ฝุ่นลอยตลบอยู่ ไม่น้อยส่วนฮานลี่ที่ไม่ทันได้เตรียมตัวก็สำลักจนจามไปหลายครั้งดูน่าอับอายเสีย เหลือเกินแต่ว่าเวลานี้ฮานลี่ไม่มีเวลาสนใจเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้เขารีบพุ่งเข้าไปทับบนร่าง ของชายร่างใหญ่ยื่นมือออกไปดึงผ้าคลุมออกจากศีรษะเขาเผยใบหน้าบวมเป่งที่ให้ ความรู้สึกหวาดกลัวเข้ากระดูกทำให้ฮานลี่ตกตะลึงเมื่อได้เห็น ฮานลี่อดทนต่อความรู้สึกไม่สบายใจไม่กล้าที่จะมองต่อไปอีกเขารีบเอากรีด เข้าไปบนข้อมือของตัวเองเบาๆและปล่อยให้เลือดสดๆไหลออกมาก่อนที่จะหยดลง บนใบหน้าของชายร่างใหญ่จนกระทั่งใบหน้านั้นเต็มไปด้วยเลือดฮานลี่ถึงได้กด บาดแผลลงเขารีบหาผ้าสะอาดออกมาจากตัวอย่างรวดเร็วและมัดมันลงบนบาดแผล เพื่อห้ามเลือดไม่ให้ไหลจากนั้นก็ยืนดูปฏิกิริยาของชายร่างใหญ่อยู่เงียบๆเรื่องแปลกประหลาดเกิดขึ้นคาดไม่ถึงเลยว่าเลือดมากมายขนาดนั้นค่อยๆซึม เข้าไปในผิวหน้าของชายร่างใหญ่จนไม่เหลือเลยสักหยดทำให้ฮานลี่ที่มองดูอยู่ถึงกับ ตกตะลึงจนแม้เขาใช้นิ้วกดลงบาดแผลให้เลือดไหลทะลักออกมาก็ไม่ได้สติ หลังจากที่เลือดถูกดูดซึมเข้าไปจนหมดชายร่างใหญ่ก็ลืมตาทั้งสองขึ้นค่อยๆลุกอ ขึ้นยืนสีหน้าของเขาแสดงออกว่าไม่ค่อยพูดในตาทั้งสองไร้วิญญาณไม่มีความรู้สึก ใดเล็ดลอดออกมาทว่าเมื่อศีรษะของชายร่างใหญ่หันมาและสายตาประสานเข้ากับแววตาของฮาน ลี่ก็รู้สึกว่าหัวของเขาอื้อเล็กน้อยความรู้สึกแปลกๆที่ทั้งแปลกหน้าและคุ้นเคย เกิดขึ้นในใจเขาเหมือนว่าในส่วนลึกของจิตใจมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาสิ่งนี้เหมือน สุนัขที่เลี้ยงจนเคยชินกำลังวิ่งวนรอบฮานลี่ร้องเรียกอย่างอาลัยอาวรณ์ไม่หยุด ฮานลี่ตะลึงงันทว่าทันทีหลังจากนั้นก็นิ่งสงบเป็นเพราะเขาเห็นใบหน้าของชาย ร่างใหญ่ที่เปลี่ยนจากแข็งเทื่อเป็นสีหน้าที่เต็มไปด้วยความเชื่อฟังทำให้ฮานลี่มี ความรู้สึกเหมือนกำความเป็นตายของอีกฝ่ายในมือดูน่าประหลาดเป็นอย่างยิ่ง ฮานลี่กดความรู้สึกดีใจไว้ลองออกคำสั่งกับชายร่างใหญ่ด้วยเสียงทุ้ม ไปทำลายประตูถ้ำนั่นให้ข้าชายร่างใหญ่ไม่เอ่ยคำใดเดินก้าวขาพรวดพราดไปยังหน้าประตูถ้ำยกหมัดที่ ประสานมือไว้ด้วยกันขึ้นสูงไม่กี่ครั้งก็สามารถทุบมันจนแตกเป็นผงได้ราวกับใช้ค้อน ใหญ่ทุบลงไปจากนั้นก็หมุนกลับมาราวกับลมที่บ้าคลั่งและยืนข้างฮานลี่เพื่อรอรับคำสั่งข้อต่อไปฮานลี่ที่ไม่รู้สึกยินดียินร้ายมาโดยตลอดอดที่จะดีใจจนหุบยิ้มไม่ได้เวลานี้มีสมุน ที่มีพละกำลังคอยรับคำสั่งตลอดเวลาต่อไปถ้ามีอันตรายทั่วไปก็ไม่ต้องพูดถึง ฮานลี่ด้านหนึ่งก็คิดถึงชีวิตอันแสนงดงามที่เกิดขึ้นอย่างตื่นเต้นอีกด้านหนึ่งก็ใช้ สายตาที่อบอุ่นมองไปยังร่างของชายร่างใหญ่เวลานี้ยิ่งเขามองไปที่ชายร่างใหญ่ก็ยิ่งรู้สึกพอใจเดิมรู้สึกว่าหน้าตาดูอัปลักษณ์ ตอนนี้กลับรู้สึกถูกชะตาเป็นพิเศษถึงขนาดยิ่งมองก็ยิ่งรู้สึกคุ้นตา คุ้นตา ฮานลี่ตกใจกับความรู้สึกในใจตนเอง พร้อมทั้งตกตะลึง กับหน้าตาอัปลักษณ์ที่ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน เขาจะรู้สึกคุ้นตาได้อย่างไรกัน ด้วยความสงสัยฮานลี่เริ่มสังเกตใบหน้าของชายร่างใหญ่อย่างละเอียด หวังที่จะ หาสาเหตุนั้นพบฮานลี่ค่อยๆพบว่าหากนำอวัยวะบนใบหน้าที่พองบวมของชายร่างใหญ่กลับคืนสู่ สภาพเดิมทุกส่วนหดเล็กลงแล้วนำมาประกอบเข้าด้วยกันแล้วแล้วก็จริงๆใบหน้านี้ก็ ไม่ได้ดูน่าเกลียดและเป็นใบหน้าที่ดูไม่มีเล่ห์เหลี่ยม ซึ่งเป็นใบหน้าที่ฮานลี่คุ้นเคยเป็น อย่างดี สีหน้าของฮานลี่เริ่มซีดเขานิ่งเงียบไปหลายขณะก่อนที่จะยืดฝ่ามือทั้งสอง ออกไปสัมผัสกับใบหน้าของชายร่างใหญ่อย่างเบามือ พี่จางนั่นพี่จริงๆหรือ เสียงที่เขาพูดทุ้มลึกมากแสดงออกว่าจิตใจสงบนิ่ง ใบหน้าที่ประกอบเข้าใหม่ของคนคนนี้กับจางถี่ยอ เพื่อนสนิทที่หายสาบสูญไป หลายปีช่างดูละไม้คล้ายคลึงเมื่อเชื่อมเข้ากับคำพูดแปลกๆที่ท่านหมอม่อเขียนไว้ ท้ายสุดในใจของฮานลี่ก็มั่นใจว่าชายร่างใหญ่ต้องเกี่ยวข้องลึกซึ้งกับจางถี่ยออย่าง แน่นอนหรือว่าจะเป็นตามที่จดหมายบอกไว้ ชายร่างใหญ่ตรงหน้าเป็นเพียงแค่ เปลือกนอกของจางถี่ยอวิญญาณได้จากไปนานแล้วทว่าทำไมร่างกายถึงได้ เปลี่ยนเป็นสูงใหญ่น่าหวาดกลัวขนาดนี้กัน